สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องถาอินเทอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่ากลุ่มติดอาวุธในอิรักที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านอย่างน้อยสามร้อยคนส่วนมากมาจากกลุ่มบาสและนูจาบาได้ข้ามพรมแดนเข้าไปในซีเรียเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับซึ่งใช้ถนนลูกรังเพื่อหลีกเลี่ยงจุดผ่านแดนทางการขณะข่าวทหารในซีเรียเปิดเผยว่านักรบเหล่านี้ข้ามพรมแดนเป็นกลุ่มเล็กๆเพื่อเลี่ยงถูกโจมตีทางอากาศก่อนมุ่งหน้าไปเสริมแนวรับของทหารซีเรียต้านทานการลุกคืบของกลุ่มกบฏทางตะวันออกเฉียงเหนือหลังจากสูญเสียเมืองอเลปโปให้กับฝ่ายกบฏเป็นครั้งแรกเมื่อสุดสัปดาห์และกำลังมุ่งลงไปทางใต้เข้าเมืองฮามาเมืองใหญ่อันดับสี่กลุ่มติดอาวุธในเครือข่ายอิหร่านเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในการปราบกบฏที่ลุกฮือต่อต้านประธานาธิบดีบาซาอาวาซาดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทางด้านอับบาส อารักซีรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านกล่าวว่ากองทัพซีเรียมีศักยภาพในการรับมือกับกบฏได้แต่อิหร่านยังให้การสนับสนุนที่จำเป็นด้านทำเนียบรัฐบาลของรัสเซียแถลงนะครับว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียโทรศัพท์หารือสถานการณ์ซีเรียกับประธานาธิบดีมาซูดเปเชเคียนของอิหร่านเมื่อวันที่สองธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และยืนยันว่าจะให้การสนับสนุนอย่างไม่มีเงื่อนไขกับรัฐบาลอันชอบธรรมของซีเรียฟื้นฟูความเป็นระเบียบเรียบร้อยตามรัฐธรรมนูญเสถียรภาพทางสังคมและการเมืองและเศรษฐกิจของรัสซีเรียรัสเซียเข้ามาแทรกแซงสงครามกลางเมืองซีเรียในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และสนับสนุนรัฐบาลของบาซาอาวาซาดนับตั้งแต่นั้นมาและยังเป็นพันธมิตรที่เหนียวแน่นกับทางด้านอิหร่านหลังทำสงครามกับยูเครนทางด้านประธานาธิบดีบาซาอาวาซาดกล่าวหลังจากหารือกับประธานาธิบดีอิหร่านว่าการยกระดับการก่อการร้ายของกลุ่มกบฏภายใต้การนำของอายัตตารีอันชามหรือว่า เอช ที เอส กับพวกสะท้อนเป้าหมายกว้างไกลในการแบ่งแยกประเทศต่างๆในภูมิภาคและเขียนแผนที่ใหม่ให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของสหรัฐอเมริกาและฝ่ายตะวันตกสำหรับสถานการณ์ล่าสุดนั้นเครื่องบินรบของซีเรียและรัสเซียยังคงโจมตีทางอากาศใส่เมืองอิสลิบฐานที่มั่นของกลุ่มกบฏและที่อเลปโปอย่างต่อเนื่องเพื่อชะลอแนวรุกของนักรบฝ่ายต่อต้านเป็นเหตุให้พลเรือนในค่ายผู้ลี้ภัยจังหวัดอเลปโปเสียชีวิต สิบเอ็ด รายจำนวนนี้เป็นเด็ก ห้า รายด้วยกันผู้สื่อข่าวรายงานข่าวเพิ่มเติมนะครับว่าชายแดนของตุรกีและซีเรียตอนนี้ได้มีการรุกคืบของฝ่ายต่อต้านชะลอตัวลงเทียบกับหลายวันก่อนหน้าแต่ว่าปักหลักอยู่แถบชานเมืองฮามาถัดจากเมืองอเลปโปลงทางตอนใต้กระทรวงกลาโหมซีเรียระบุว่าทหารรัฐบาลปะทะกับกลุ่มก่อการร้ายในเขตชนบทของจังหวัดฮามาองค์กรสังเกตการสิทธิมนุษยชนซีเรียรายงานว่าฝ่ายกบฏยิงจรวดโจมตีเมืองฮามาฆ่าชีวิตพลเรือนไปหกรายด้วยกัน กลุ่มกบฏที่ได้รับการสนับสนุนจากตุรกียังยึดพื้นที่ส่วนใหญ่ของเมืองทานรีฟาสที่ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวเคิร์ดกองกำลังประชาธิปไตยซีเรียหรือว่า เอส ดี เอฟ นำโดยชาวเคิร์ดเรียกร้องระเบียงมนุษยธรรมให้ชาวเคิร์ดที่อาศัยในเมือง ทานรีฟาสและพื้นที่ต่างๆในเมืองอเลปโปอพยพไปอยู่ที่ปลอดภัยในขณะที่ทางด้านแมทธิวมิลเลอร์โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกล่าวว่าสหรัฐต้องการเห็นทุกประเทศในภูมิภาคใช้อิทธิพลของตนผลักดันลดความรุนแรงและกระบวนการทางการเมืองและปกป้องพลเรือนด้านสหภาพยุโรปเรียกร้องลดความรุนแรงและปกป้องพลเรือนเช่นกันขณะที่ประณามรัสเซียที่โจมตีทางอากาศในซีเรียทำให้พลเรือนนั้นเสียชีวิตนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องถาอินเตอร์นิวเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องถาอินเตอร์นิวด้วยครับ